สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมจัดงานโครงการนครพนม ดี เอ็น เอ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสงพระเมตตา ส่องฟ้านครพนม โชว์เสน่ห์อัตลักษณ์เมือง ชูห้ากลยุทธ์ marketing ภายใต้ห้า must จุดพลังท่องเที่ยวนครพนม สู่ tourism hub กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนม ร่วมกับจังหวัดนครพนมจัดโครงการนครพนม ดี เอ็น เอ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสงพระเมตตาส่องฟ้านครพนม น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระพันปีหลวงที่ทรงส่งเสริมอัตลักษณ์วัฒนธรรมของจังหวัดนครพนม ดำเนินโครงการสร้างอัตลักษณ์เมืองนครพนม ดี เอ็น เอ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสงพระเมตตาส่องฟ้านครพนม ชูห้า marketing ภายใต้ห้า must จุดพลังท่องเที่ยวไทยมุ่งสู่ tourism hub ภายใต้ห้า must Must to visit Must to eat Must to shop Must to move Must to rest เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระพันปีหลวง ที่ทรงส่งเสริมอัตลักษณ์วัฒนธรรมของจังหวัดนครพนม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณลานพญาศรีสัตนคราช อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนมค่ะ
ตอนก่อนอื่นต้องขออนุญาตกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่รับฟังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ที่นี่นครพนมนะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าเรื่องของการสร้างอัตลักษณ์เมืองหรือ ดี เอ็น เอ นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เราจะได้เป็นการกระตุ้นและนำสิ่งดีๆนะครับของบ้านเราให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบว่าสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์สำคัญบ้านเรามีอะไรบ้าง นอกจากเรื่องของสภาพภูมิประเทศที่งดงาม นอกจากเรื่องของศิลปวัฒนธรรมและความหลากหลายนะครับ นี่คือความงดงามของนครพนม เราได้มีการเตรียมการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกายภาพ กิจกรรมที่หลากหลายและที่สำคัญด้วยสภาพภูมิประเทศที่เหมาะสมนะครับ จะทำให้เราสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่นะฮะเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงบ้านเรานะครับ เป็นเมืองเขาเรียกอะไรฮะเป็นเมืองอ่า ที่มีความปลอดภัยสูงมากนะครับ แล้วก็ไม่ไม่มีเรื่องอาชญากรรมอะไรของบ้านเรานะครับ แล้วก็นอกจากนั้นจะได้เห็นว่านะครับความพร้อมนะครับในเรื่องของจิตใจของชาวนครพนมนะครับ ที่เราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักนะครับ มีอย่างเพียงพออาหารการกินนะครับ และที่สำคัญหัวใจของชาวนครพนมต้อนรับนักท่องเที่ยวเสมอครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพนะครับ ไม่ว่าจะทราบข้อมูลจาก แหล่งใดก็ตามนะครับ ถ้าอยากเห็นความงดงามในท่ามกลางบรรยากาศของธรรมชาติ ในท่ามกลางของความน่าอยู่ของนครพนม อยากจะเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติบ้านเราเดินทางสะดวกนะเออเรามีสนามบินมากกว่า ห้า ไฟลต์ต่อวันนะครับ เรามีถนนหนทางที่สะดวกสบาย เรื่องโรงแรมมีทุกระดับนะครับ บริการประทับใจนะครับ อาหารมีทุกประเภทนี่คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวน ถ้าอยากชิลๆสบายๆนะครับ มาไหว้ พระธาตุพนมได้นะครับ มาบูชาพญาสัตนาถได้นะครับ นอกจากนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเราอีกมากมาย และที่สำคัญหัวใจเนี่ยนี่เป็นตัวแทนนะครับของพี่น้องชาวนครพนมเพื่อต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในส่วนพื้นที่นะครับเราจัดที่ลานผมผมใช้คำว่าอะไรดีฮะชาวชาวบ้านชอบชอบจะเรียกว่าลานมาบูชาพญานาคอ่ะเออพูดแบบแบบง่ายๆได้ไหมว่าเราทำที่นี่นะครับ นอกจากนั้นเองจะเห็นนะฮะเรียกว่าความเขาเรียกความหลากหลายความเป็นพหุชนนะครับ ความเป็นพหุชน ยนนาค ยนทากยนธาตุนาคโขงนะครับ จะทำให้เราได้เห็นบรรยากาศทุกๆบรรยากาศที่นครพนมครับ